สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมช่วงที่จังหวะดาวพุธย้ายราศีนะคะ ดาวพุธจะย้ายราศีเข้ามาสู่ภพลาภะของท่านนะคะภพลาภะก็คือภพ11 แล้วก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อีกดาวศุกร์ก็อยู่ภพ11 ด้วยนะคะ ยกหลังถึงลัคนาก็ทำมุม ได้ปทุมเกณฑ์เช่นกันนะคะช่วงนี้ชาวราศีกุมค่ะงานด่วนงานเข้ามาเป็นโชคบางท่านมีงานอยู่ดีได้งานปุบปับก็มีนะคะบางท่านน่ะนะคะหรือจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานใหม่ แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลูกน้องบริวารด้วยนะคะบางท่านได้แหล่งทำกินใหม่เกิดขึ้นนะคะช่วงนี้ธุรกิจการค้านะคะช่วงนี้จะได้ลูกค้าเข้ามาส่งเสริมเข้ามาเอื้อประโยชน์บางท่านได้ลูกค้าคนไกลบางท่านได้ลูกค้าต่างถิ่นแดนไกลรวมไปจนถึง connection เก่าๆเครือข่ายเก่าๆจะเข้ามาส่งเสริมคุณค่ะนะคะในเรื่องของการงานของคุณเองส่วนบางท่านก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะอยู่ดีๆผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานใหญ่ๆให้คุณทำก็ได้หรือหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรการได้รับผิดชอบหน้างานใหม่ๆได้ด้วยเหมือนกันของชาว กลุ่มนะคะบางท่านก็ได้ปรับโยกปรับย้าย ส่วนการเงินค่ะช่วงนี้หลายๆท่านนะคะโอ้โหส่งท้ายปีการเงินรับทรัพย์การเงินรับโชค นะคะบางท่านก็มีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านก็อาจจะได้ของพึงพอใจอะไรแบบนี้โชคจากงานเงินจากการค้าการขายต่างๆนะคะเจรจากับลูกค้าก็รับทรัพย์ นะคะช่วงจังหวะนี้ แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีโชคกับ ไปเกี่ยวข้องกับพวกคนอายุน้อยกว่าได้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญบางทีอาจจะเป็นเงินทางไกลด้วยนะคะจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่ธุรกิจแล้วก็ช่วงนี้ บางท่านก็อาจจะมีแนวโน้มการเดินทางและการพบปะคบเครือญาติเก่าๆอะไรแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะหรืออาจจะได้ติดต่อคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าอะไรประมาณนั้นส่วน ช่วงนี้ค่ะความรักนะคะความรักเนี่ยชาวโสดเนี่ยมีโอกาสได้โชคกับเพศตรงข้ามนะบางท่านก็ได้พบรักคนไกลนะคะหรือบางท่านแบบว่าเพื่อนนำพาความรู้จักได้ด้วย ส่วนคนที่มีปัญหาความรักเฉพาะคนที่เพิ่งมีปัญหาความรักอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะคนที่เพิ่งมีปัญหาความรักไปนั้นน่ะ มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่วนสำหรับคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องการเดินทางร่วมกันมีโชคกับคู่ได้นะหรือมีความคิดไอเดียอยากจะบุกเบิกธุรกิจอะไรใหม่ๆอันนั้นก็ได้ส่วนหนึ่งนะคะหรือแม้แต่ท่านโชคกับเด็ก ด้วยนะชาวราศีกุมโชคกับเด็กนะและคู่ไหนเนี่ยต้องการอยากจะมีลูกเนี่ยมีสิทธิ์มีลุ้นนะคะคู่ไหนที่ต้องการอยากจะมีลูกทีนี้เรามาดูกัน ว่าชาวกุมค่ะจะเป็นยังไงบ้าง นะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆส่งท้ายปี นะคะดาวพุธอยู่ตรงนี้ไปจนถึง11มกราคมประมาณ10กว่าวันไม่ถึง20วันชาวราศีกุมใครรอการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานใหม่ข่าวดีงานใหม่เกิดขึ้นโอกาสอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเงินช่วงนี้จะรับทรัพย์รับเงินรับโชคค่ะการเงินของคุณนั้นบางท่านนะได้เงินทางไกลเงินต่างประเทศได้ด้วยนะคะส่วนบางท่านก็มีโชคฟลุกโชคเสี่ยงได้ด้วยเหมือนกันของชาวราศีกุมส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะช่วงนี้คนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณได้ไปเริ่มงานใหม่ก็อาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานใหม่ connection ใหม่ๆเข้ามาส่งเสริมคุณหรือช่วงนี้การทำงานก็ยังได้เพื่อน เป็นการส่งเสริมเช่นกัน นะคะตรงนี้ด้วยส่วนชาวราศีกุมค่ะนะคะ บ้านอาจจะมีในเรื่องของภาระรับผิดชอบการจัดการอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้ด้วยเหมือนกันหรือบางท่านอยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินบ้านละคุณอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาอย่างเงี้ยคุณอาจจะโปะหนี้บ้านก็ได้หรือใครอยากจะสร้างหนี้เป็นภาระหนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งบ้านรถได้เหมือนกัน นะคะของชาวราศีกุมงานบางประเภทนะคะงานบางประเภทเนี่ย จะมองว่า หลายๆท่านเลยนะคะมีสิทธิ์ลุ้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายด้วย นะคะส่วน ในเรื่องของบริวารใครอยากจะมีลูก เขาฟ้องมาว่าคุณอาจจะ มีโอกาสนะคะอาจจะมีโอกาสเพราะบางท่านก็ เรียกว่า อยากจะได้ลูกก็มีนะคะไปมูเตลูค่ะขอพรค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวกุมเนี่ยอาจจะมีโชคกับเด็กได้ลูกน้องได้โชคกับคนอายุน้อยกว่าได้นะคะหรือโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณในเรื่องของอาชีพการงานช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายการเดินทางด้วยนะคะค่าใช้จ่ายการเดินทางหรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้า ได้ด้วยนะคะแม้แต่กระทั่งว่าบางทีอาจจะหมายถึงการปรับปรุงบ้านบางท่านเปลี่ยนแปลงบ้านนะที่อยู่อาศัยก็มีนะคะการปรับปรุงบ้านได้นะคะตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของความรักค่ะคู่รักครอบครัวโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่อยากจะเริ่มต้น นะคะหรือที่คุณเพียรพยายามทำมามันจะส่งผลดีให้กับคุณค่ะในภายภาคหน้านะคะตรงนี้ บางท่านก็อยากได้ลูกน้องบริวารเพิ่มเติมก็มี นะคะส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรักความทุกข์ใจ นะมันมีความทุกข์ใจแต่อาจจะหมายถึงถ้าอยากจะปรับความเข้าใจกันมันก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกัน นะคะตรงนี้ปัญหาความรักหรืออาจจะหมายถึงว่า อาจจะหมายถึงเขาก็ได้เขาอาจจะกลับไปพัวพันกับคนเก่าๆอะไรหรือเปล่าหรือคุณมีคนเก่าๆเข้ามาพัวพันหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้ส่วนสำหรับชาวโสด ชาวโสดเนี่ยน่าจะมีการเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะรักทางเลือกใหม่ๆกำลังจะเข้ามา หรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจมาจากคนรู้จักได้นะคะตรงนี้ด้วยนำพานะคะนำพาเพศตรงข้ามเข้ามาอะไรอย่างนั้น แม้แต่กระทั่งว่าบางเคสก็อาจจะหมายถึงมีเก่าเข้ามาด้วยเหมือนกัน นะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างงานคุณเด่นมากๆโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจเนี่ยนะคะรวมไปถึงการทำงานคุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนอกนั้นคือคนที่กำลังคิดตัดสินใจอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน นะคะ แล้วก็มีในเรื่องการปรับการแก้ไขงานด้วยสะสางงานด้วยนะคะมันต้องมีค่ะงานที่มันเป็นปัญหาหรืองานอาจจะต้องแบบว่ามีในเรื่องของการปรับแก้ไขอะไรต่างๆใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกวิชาความรู้อะไรต่างๆน่าจะส่งผลดีให้กับคุณนะคะพวกงาน งานปรับงานแก้งานไขหรืองานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกงาน แพทย์งานหมอ งานที่ปรึกษางานช่วยคนได้รวมไปถึงพวกงาน ที่ต้อง ใช้ความคิดไอเดียอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีๆส่วนบางท่านมีงานเข้ามาให้เคลียร์ให้สะสางหรืออาจจะหมายถึงมีอะไรที่มันผิดพลาดที่คุณต้องคิดแก้ไขในเนื้องานอะไรอย่างนั้นก็เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีกุมแต่ละเรื่องเลยของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาดูในเรื่องของการงานค่ะ รู้สึกว่าชาวราศีกุมส่งท้ายปีจะมีโชคนะ หรือบางทีคุณอาจจะได้ของอะไรก็ได้ของพึงพอใจก็ได้ นะคะมาอีกแล้ว ชาวกุมโชคใหญ่โอกาสใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆบางท่านได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าก็ได้ค่ะบางท่านได้ลูกค้ารายใหญ่แต่บางท่านน่ะผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานใหม่ๆงานโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆให้คุณทำอย่างเงี้ยก็มีส่วนด้วยส่วนใครที่แบบว่าอยากจะบุกเบิกแหล่งทำกินจะมีโอกาสได้บุกเบิกแหล่งทำกินธุรกิจกิจการงานตอนนี้นะคะนำพาทรัพย์นำพาเงินทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะงานซื้อมาขายไปก็ได้นะคะตรงนี้ ส่วน บางทีก็อาจจะหมายถึง งานที่ จะขยับขยายธุรกิจขยับขยายแหล่งทำกินนั้นชี้แจงไปแล้วแต่บางท่านก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับโยกปรับย้ายในแผนกใหม่ๆในหน้าที่ใหม่ๆความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้การปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรอะไรอย่างเงี้ย นะคะส่วนช่วงนี้บางทีก็ให้ระมัดระวังไว้บ้างการผิดใจกันกับใครก็ได้ในการทำงานของคุณมันก็อาจจะต้องย่อมมีหรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะได้ลูกน้องบริวารใหม่ไหม นะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนสำหรับชาวกุมเองบางท่านมีงานคู่ขนานนะคะ งานคู่ขนานอาจจะเป็นงาน งานราชงานหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะงานคู่ขนานของคุณถ้าไม่ใช่คือการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานการเริ่มต้นงานใหม่การทำอะไรใหม่ๆงานที่ยังไม่ถนัดนักสักทีเดียวได้ไหมได้ด้วยเหมือนกันนะคะของชาวราศีกุม แล้วก็ใครอยากจะไปไกลมีโอกาสได้ไปไกลหรือคุณจะมีโชคต่างถิ่นแดนไกลได้นะงานทางไกลได้เหมือนกันของชาวกุมนะโอเคช่วงนี้รู้สึกว่าเปิดไพ่ของชาวกุมเนี่ยกับพลิกแพลงพลิกผันเปลี่ยนแปลง นะคะแล้วก็มันอาจจะหมายถึง จบอะไรเก่าๆปัญหาเก่าๆนะคะตรงนี้มันเป็นหมายถึงว่าอะไรเก่าๆมันกำลังจะสิ้นสุดไปปัญหาอะไรเก่าๆมันก็จะจบไปนะคะเพื่อเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆกำลังจะเข้ามา อะไรอย่างนั้นใครค้าขายของสุขภาพเด่นนะคะเนี่ยหรือคุณขายของออนไลน์ก็ได้คุณเป็นตัวกลางตัวแทนการขายได้ นะคะจะมีโอกาสที่ดีมากๆบางท่านเนี่ยมีการปรับโยกปรับย้ายจริงๆ ปรับโปรโมทปรับตำแหน่งด้วยความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆที่มีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะมากตรงไหนมากลูกน้องเพิ่มได้ไหมได้ลูกน้องใหม่ได้หมดทั้งนั้น มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินชาวกุมค่ะ ช่วงนี้ เงิน หลายๆท่านอาจจะ น่าจะมีโชคอะไรกับผู้ใหญ่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยการเงินของคุณอะช่วงนี้การทำงานหาเงินโกยทรัพย์โกยเงินอย่างเดียวเลย นะคะใจของคุณใจจดใจจ่อมากๆคุณตั้งใจทำอะในช่วงนี้เงินมันมาแล้วก็หลายๆท่านจะมีโชคการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็น backup ให้ด้วยนะคะหรือจะได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมในธุรกิจหรือจะได้ลูกค้ารายใหญ่ส่งเสริมธุรกิจนะคะต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งผู้ใหญ่ป้อนงานใหญ่ๆให้คุณทำอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็คือโอกาสการเงินทั้งนั้น นะคะรวมไปจนถึง ชาวกุม ใครที่อยากจะไกลบ้านมีโอกาสได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเพราะบางท่านจะ เรียกว่าบางท่านนะ อาจจะอยากจะตัดสินใจไปศึกษาไหมมีโอกาสด้วยนะคะตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ ชาวราศีกุมค่ะงานวิชาการทุกประเภทงานเบื้องหลังทุกประเภท นะงานปรับงานแก้งานไขอะไรต่างๆนานาทุกประเภทน่าจะมีโอกาสดีใครจะจัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะก็จะได้จัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ด้วยนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสมีโชคโชคบ้านใหม่โชคแหล่งทำกินใหม่หรือโชคแบบว่า ที่ทางที่ดินได้หมดนะคะตรงนี้ด้วยของชาวกุมนะคะเพราะดาวพุธเนี่ยก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนพันธุ นะคะตรงนี้เหมือนกัน โอเค นอกนั้นคือคนเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่อาศัย นะบางท่านอาจจะมีในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกลชีพจรรองเท้าอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ใครอยากจะได้รถใหม่มีโอกาสได้รถใหม่นะคะ ของใหม่ ได้อะไรก็ได้ที่เป็นของใหม่ซื้อของใหม่เข้าบ้านเนี่ยนะคะตกแต่งอะไรอย่างนั้นได้หมด ส่วนช่วงนี้ชาวกุมอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวได้ด้วยเหมือนกัน นะใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณน่ะนะคะตรงนี้มีโอกาสนะคะค่าใช้จ่ายตรงนั้น ช่วงนี้ บางท่านมีงานรีบเร่งที่ต้องรีบทำนะงานแบบว่าเข้ามาแบบเร่งด่วนอะนะคะให้คุณรีบทำอย่างเงี้ย นะคุณก็จะทำสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ นะคะหรือมีอะไรที่มันสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องรีบแก้ไขเฉพาะหน้า ก็ได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ ตรงนี้ส่วนหนึ่งงานปรับรวมไปถึงอาจจะเป็นอาชีพพวกงานปรับงานแก้งานไขได้นะ ส่วนสำหรับ ชาวกุมเอง ลูกค้า นะคะ งานเซลล์ใครที่ทำอาชีพเซลล์ใครเป็นนักการตลาดต่างๆโอ้โหช่วงนี้ต้องเร่งทำยอดอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสได้ทำสำเร็จผ่านพ้นอ่ะนะคะถ้าแบบว่าต้องเร่งทำมันก็คือการทำแบบว่าเอาเหนื่อยหืดขึ้นคอนะคะแต่มันสำเร็จไหมมันได้ความสำเร็จนะคะแล้วก็บางท่านจะมีโชคเงินต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาค่ะ นี่คือโชคทั้งนั้นเลย นะคะโอกาสบางทีอาจจะหมายถึงเป็นโอกาสงานแล้วได้เงินได้นะคะตรงนั้นด้วย เงินเด่นแล้วก็บางเคสต้องบอกก่อนนะว่าจะมีโชคสายมูเตลูมีโชคอยู่แล้วนะคะใครที่สายมูเตลูบางทีจะมีโชคแล้วก็บางทีโชคเงินอย่างเงี้ยคุณอาจจะได้เงิน support เงินสนับสนุนเงินพิเศษเงินอะไรบางอย่างอาชีพบางอาชีพอาชีพบันเทิงอาชีพสื่อโซเชียลอาชีพเบื้องหลังอะไรเงี้ยสร้างคอนเทนต์อะไรอย่างนั้นอะเงินมาทั้งนั้น นะคะของชาวกุม แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าชาวกุม บางทีอาจจะถ้าสมมติว่าเป็นค่าใช้จ่ายการเงินอ่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับ การปรับการแก้ไขอะไรตัวเองไหมอยากจะโดยเฉพาะผู้หญิงนะผู้หญิงเนี่ยสรรเสริมได้หมดเลย มาดูความรักนะ เงินไปกับความงามอย่างเงี้ยผู้หญิงอะ ความรักค่ะ คู่รักครอบครัว ใครรอ บางทีอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับบริวารอันดับแรกก่อนค่าใช้จ่ายในเรื่องของเกี่ยวข้องกับบ้านหรืออยู่ไกลบ้านหรือจะไปไกลบ้านก็ได้ นะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลรวมไปถึงการอยากจะปรับเปลี่ยนแปลงรถยวดยานพาหนะ ได้หรือบางท่านน่ะ อาจจะมีในเรื่องการไกลกันกับ ถ้าสมมติตรงนี้อาจจะมีในเรื่องการไกลกันกับบริวารไหม หรือต้องการลูกน้องบริวารใหม่ ได้หรืออยู่ดีๆลูกน้องบริวารเก่าลูกน้องบริวารออก นะคะช่วงนี้ต้องรีบเร่งหาลูกน้องบริวารอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ โอเคอาจจะมีอะไรที่มันมีเหตุเข้ามาปุบปับอย่างเงี้ย นะลูกน้องออกอะไรอย่างนั้นได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนใครที่แบบว่าจะปรับปรุงบ้านจะสร้างบ้านจะปลูกบ้านมีแนวโน้มมากๆนะคะเพราะบางท่านน่ะบ้านอยู่ไกลที่อยู่ไกลมีที่ดินเปล่าอาจจะปลูกอยากจะสร้างอะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ โชคนะคะคู่รักครอบครัวจะมีโชคด้วยโชคฟลุกได้โชคการลงทุนได้นะคะของชาวกุม ชาวกุมเนี่ย เรียกว่า ก็ระวังการเงินรั่วไหลด้วยนะ ก็ระวังไว้บ้าง นะการเงินรั่วไหลหรือเงินจะไปกับ การเที่ยวการเดินทางเงินจะไปกับบ้านได้ไหมได้นะคะอะไรอย่างนั้นน่ะ หรืออาจจะหมายถึงอะไร มีลูกหนี้อยู่ดีเงียบหายอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านั่นก็ส่วนหนึ่งนะคะหรือลูกหนี้แบบว่าผัดวันประกันพรุ่งอะไรอย่างนั้นก็ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะเงินไม่ได้มาจากช่องทางเดียวนะของชาวราศีกุมเนี่ยช่วงเนี้ย นะคะแล้วก็ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของอะไรที่มันเป็นในเรื่องของบริวารนะคะบริวารอะไรอย่างนั้น ด้วยเหมือนกันนะคะบริวารคนใกล้ตัวก็ระวังปัญหาการสื่อสารกันบางทีเป็นคำพูดก็ได้ค่ะนะคะหรืออยู่ดีเป็นคำพูดที่คุยกันแล้วมันไม่เข้าใจกันอันนั้นส่วนหนึ่งนะคะอันนั้นส่วนหนึ่งด้วย สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก โอ้โห บางทีอาจจะมีการผิดใจกันการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าตรงเนี้ย นะคะใครที่ห่างกันมาสักพักแล้ว หรือเพิ่งห่างกันมีสิทธิ์มีโอกาสได้ลุ้นนะคะเนี่ยมีสิทธิ์มีโอกาสได้ลุ้นว่าเผื่อได้ปรับความเข้าใจกันหรือได้คุยกันอะไรอย่างนั้นน่ะแต่จะไปต่อไม่ไปต่อมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะนะคะเนี่ยจะไปต่อไม่ไปต่ออะไรอย่างนั้นด้วยหรือบางท่านอยู่ดีๆก็รับรู้มาเหมือนกันเช่นกัน นะคะมีเรื่องของความลับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปแอบ คบค้าสมาคมกับคนเก่าๆได้ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆก็ไปแอบซุกกิ๊กนะคะตรงนี้แหละ มันก็จะเป็นปัญหาแล้ว แล้วก็ บางเคสเนี่ยปัญหาของความรักมันเป็นในเรื่องเงินเงินทองทองด้วย เรื่องของคนใกล้ตัวด้วยนะคะก็บางทีการห่างเหินบางท่านก็อาจจะต้องตัดสินใจการห่างเหินกันในช่วงปลายปีนี้แหละนะคะเนี่ยมันมีเรื่องการห่างเหินมันมีในเรื่องของรักสามเศร้ามันมีในเรื่องของการหึงหวงแรงๆต่อกัน อ่ะ ก็ มีอะไรต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าต้องป้องกันก่อนที่เหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้น นะคะส่วนบางเคสก็ไปแล้วจริงๆบางเคสก็ไปแล้วแต่บางท่านเท่านั้นเองที่เพิ่งผิดใจกันหึงหวงต่อกันเนี่ยมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันค่ะนะคะที่เพิ่งผิดใจกันที่เพิ่งทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองปรับความเข้าใจกันดู ก็มีสิทธิ์มีลุ้น ก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์มีลุ้นเหมือนกันนะ นอกนั้นคือคนแบบว่าห่างกันไปก่อนหน้านั้นยาวนานมากอะไรอย่างนั้นไม่เกี่ยว นะคะหรืออยู่ดีๆมีสาเหตุแบบโอ้โห ไปเลือกคบคนใหม่ไปคุยกับคนอื่น อีกหนึ่งคนรับรู้อย่างเงี้ย แล้วเรื่องมันแรงอะนะคะมันเกิดในเชิงลักษณะที่ว่าต้องไกลกันเลยอะหรือเป็นการสิ้นสุดก็ได้บางคู่นะสิ้นสุดนะคะ ตรงนี้ด้วยเนี่ยรักสามคนพัวพันค่ะ มีทางเลือกค่ะไม่คุณมีทางเลือกเขาก็มีทางเลือก นะตรงนี้แล้วมันอาจจะหมายถึงอะไรอาจจะหมายถึงว่ามีเป็นการเป็นจุดเปลี่ยนแปลงได้ด้วย เป็นจุดเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเหมือนกัน นะคะอยู่ดีก็ไปรับรู้เขาไปแชทคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนั้นอ่ะ ยิ่งแล้วใหญ่เลย โอเค นะคะแต่ในบางคู่เท่านั้นเองนะแฟนอาจจะกลับมาง้อนะ แต่ตัดสินใจยังไงอ่ะ ต้องรีบเคลียร์กัน นะถกปัญหาต่อกันอะไรที่มันอึดอัดก็ต้องเปิดใจคุยกันถ้ามีการกลับมาง้อคุยกัน นะคะมันต้องรีบเคลียร์ เหมือนคนเราเพิ่งมีเรื่องกันใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องรีบเคลียร์รีบเปิดอกรีบหาทางออกรีบหาทางแก้ไข ก่อนที่ มันจะสายเกินไปนะคะก่อนที่มันจะสายเกินไปมาดูกัน ชาวโสด โอ้เป็นอะไรโสด จะมองว่า อาจจะมีได้พบปะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆค่ะเท่านั้นเอง นะคะในเรื่องของความรักบางท่านก็เพิ่งจบกับความรักมาไม่อยากจะเปิดใจกับความรักไม่อยากจะรับรู้อะไรถึงความรักละ นะอยู่ในช่วงของการปรับสมดุลกับตัวเองค่ะก็เรียกว่าการฮีลใจนี่แหละการปลดปล่อยและการปล่อยวาง นะส่วนบางเคสเนี่ยจะมีในเรื่องของคนไกลด้วยคนมีตำหนิได้และบางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้พบปะคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆมิตรภาพเก่าๆเข้ามาด้วยเหมือนกัน นะคะตรงนี้โอเคมีนะมีเก่าๆเข้ามาด้วยหรือหมายถึงแบบว่า มีใครชักนำชักจูงกันอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งสับโสดสนิทนะโสดไร้คู่โสดไม่มีใครเข้ามาเลยอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ได้เจอได้คุยหรือมีเพื่อนชักนำอะไรอย่างนั้นได้หรือแบบว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้พบรักคนไกล การเดินทางการท่องเที่ยวอาจจะแบบว่า มันอาจจะยังแบบว่าไม่ได้เชิงความรักจ๋าซะทีเดียวหรอกแต่มันเป็นความรู้สึก ความชอบพออะไรแบบนั้นอะนะคะ โอ้โห ตัวเอง บางท่านได้คนโปรไฟล์มากๆนะคะเนี่ยแล้วก็เป็นคนไกลด้วย เป็นคนไกลด้วยค่ะ แล้วก็น่าจะ มีโอกาสได้ตัดสินใจด้วยนะตัดสินใจลองคบคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองคบลองคุยกันดูได้ ส่วนบางท่าน กว่าจะเลือกใครกว่าจะชัดเจนกับใครใหม่ๆต้องค่อนข้างใช้เวลาพิจารณาพิถีพิถันในการเลือกรักมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณเคยมีอดีตมาแล้วบางทีเราก็ต้องพิถีพิถันกว่าจะตัดสินใจมีคนเข้ามาก็ยังไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะมันเป็นการคุย นะคะคุยจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจคุณแน่ใจแบบนั้นส่วนหนึ่ง ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางท่านเนี่ย มีด้วยนะอยากจะปล่อยวางเลยแหละความรักอะนะบางท่านก็อยากจะปล่อยวางจริงๆอ่ะ ก็เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะคืออะไรอู้ตายแล้ว บางท่านได้พบเพื่อนสมัยเด็กหรือเปล่าเนี่ยสงสัย นะพบเพื่อนสมัยเด็กด้วยไหม ส่วนในบางเคสก็ดูด้วยนะรักที่เข้ามาน่ะมันเป็นรักความเสน่หาฉันชู้สาวอะบางทีคนคนนั้นก็อาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะตรงนี้ด้วยโอเคน่าจะประมาณนี้ใครที่แบบว่า จะมองแบบนี้อีกหนึ่งเรื่องเก่าและใหม่ ถ้าไม่ใช่เก่าและใหม่ช่วงนี้คุณอาจจะแค่พบมิตรภาพเก่าๆพบปะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่า อะไรอย่างนั้นนะคะตรงนี้สักส่วนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่แฟนถ้าไม่ใช่แบบเป็นในเรื่องความรักคือเพื่อนค่ะ เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ ไม่เช่นนั้นบางท่านก็อาจจะคาดหวังว่าเมื่อไหร่เก่าจะติดต่อกลับเข้ามาอะไรอย่างนั้นหรือไปนึกถึงคนเก่า ชาวกุมช่วงนี้ โอ้โหเงินอยู่รอบทิศทางที่คุณจะแสวงหาหรือคุณมีความคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆช่องทางแหล่งรายได้ใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมันก็มีสิทธิ์มีโอกาสนะคะเพราะบางท่านต้องการอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อทำธุรกิจอะไรใหม่ๆของตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้นะคะใครรอกันบางท่านได้ข่าวดีนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ อันนั้นด้วยส่วนหนึ่งนักค้านักขายเจรจาการขายปิดการขายสำเร็จช่วงนี้ลูกค้านำพาโชคการเงินมาให้กับคุณค่ะและก็บางท่านช่วงนี้จะมีโชคด้วยโชคเงินจากการที่คุณหาเองและก็โชคเงินทางอ้อมของคุณนะโชคเงินทางอ้อมโชคฟลุกโชคการลงทุนเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยได้และบางท่านก็จะมีโชคกับคู่ค้าคู่ธุรกิจและบางทีอาจจะหมายถึงได้ของ มีค่าของมีราคาหรือของขวัญหรือของถูกใจกับเพศตรงข้ามก็ได้นะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยของชาวกุมภ์นะคะใครต้องการตัดสินใจไปไกลก็มีโอกาสได้ตัดสินใจไปไกลหรือช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าก็ได้นะคะความรักเผลอๆอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลด้วยซ้ำไปเท่าที่เปิดออกมา แต่เราก็มองว่าหลายๆท่านเลยค่ะต่อจากนี้ไปนะคะถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกรักเรามองว่าคุณต้องเลือกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมองอะไรหลายสิ่งหลายอย่างละมองทั้งความเหมาะสมมองทั้งความคู่ควรอะไรอย่างนั้นด้วย นะคะคนที่มีปัญหาของความรักเนี่ยอยากจะบอกว่า ระวังเรื่องของความหึงหวงเรื่องของวิวาทะต่อกันนะคะหึงหวงสำคัญมากเพราะมันจะมีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพัน อารมณ์ประมาณนี้ก็เอาใจช่วยความรักสำหรับคนที่มีปัญหาแต่ใครที่เพิ่งมีปัญหาใหม่ๆอย่าอีโก้นะคะอย่าอีโก้ถ้ามีการง้อกันได้ก็ง้อค่ะก่อนที่ทุกอย่างเขาฟ้องมาว่ามันจะสายเกินไปนะคะก็น่าจะประมาณนี้นี่คือ ช่วงจังหวะนี้ถึง11มกราคมไว้ไปติดตามในคลิป12ราศีในเดือนมกราเดือนมกราดาวย้ายเยอะมาก5ดวงหรือ6ดวงไม่ทราบเท่าที่จำได้นะคะ5หรือ6ดวงนี่แหละย้ายเนี่ย ย้ายตั้งแต่ต้นเดือนเลยแหละนะคะ ย้ายกลางเดือนซะส่วนใหญ่ด้วยก็ไว้ไปติดตามกันนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ยังรับฟังรับชมที่สำคัญชาวราศีกุมขอให้รวยขอให้เฮงรับทรัพย์รับเงินปลายปีเพราะคุณกำลังจะมีโชคปลายปี นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสุขสมหวังมากๆนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วขับรถก็อย่าประมาทนะคะถ้าใครต้องขับขี่ยวดยานพาหนะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ